ตอนรีโมทเลียนแบบ
ทุกคนฟังให้ดี ช่วงนี้การแข่งขันของทีมใจแอนเราไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยที่เราแข่งไม่ค่อยชนะก็เพราะว่าซ้อมน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะซ้อมหนักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วิ่งรอบหมู่บ้าน10 รอบ
อ๋อตายแน่
10 รอบเลยเหรอ
แล้วก็ ไปเลยแล้วเร็วตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อยแล้วเข้า
รอด้วยสิรอด้วยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเอ้ย
ไอ้โนบิตะ แกนี่ไม่ไหวเอาซะเลย แกมาล้างท้ายทุกที่คนล้างท้ายก็จะต้อง เจอหมัดต้องปังเลย
อ๋อวิ่งมาราธอนเหรอมันก็ดีเหมือนกันนะ
มันดีตรงไหนเล่า
โถ่เอ้ยนายน่ะไม่ค่อยออกกำลังกายวิ่งซะบ้างมันก็ดีแล้วนี่นะจะได้แข็งแรง
ฉันก็ไม่อยากวิ่งอะแต่วิ่งไม่ไหวก็โดนชกเลย
โอ้ยใจร้ายจังเลยเนาะไม่ไหว
ใช่ไหม
ฮะเอาแล้วนะงั้นฉันจะให้ยืมของวิเศษนะของวิเศษนี่ไงรีโมทเลียนแบบ จะเอาติดไว้ตรงไหนก็ได้นะแล้วก็ลองกดสวิตช์นั่นดูกันแล้วกันนะ
สวิตช์เนี่ยเหรอ กดละ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวยังไง
เฮ้ยอ้าวโทษทีเนาะโทษทีปิดสวิตช์ได้แล้วล่ะ นี่นะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้สอนเต้นรำให้ทำท่าตามครูฝึกโดยที่ไม่ต้องคอยบอกท่ายังไงเล่าทำได้เองเลย
เหรอ งั้นเหรอ งั้นถ้าฉันเอาอันนี้ไปติดที่ใจแอนแล้วก็ติดไว้ที่หัวฉันแบบนี้ล่ะ
ถึงจะหลับอยู่นะก็จะวิ่งได้เร็วเท่าใจแอนเลยยังไงล่ะ
เอาล่ะมาครบกันแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะวิ่งต่อจากเมื่อวานนี้เราจะวิ่งรอบหมู่บ้านอีก10 รอบแต่วันนี้เราจะวิ่งให้เร็วกว่าเดิมด้วยเข้าใจแล้วนะ
เอ๊ะยังไงนะเราก็คงไม่วิ่งลังท้ายหรอกนะ
ใช่เพราะว่ามีโนบิตะอยู่ด้วยไงล่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เดี๋ยวก่อนฉันปัดฝุ่นให้นะ
เป็นดีด้วยเหรอฮะทำไมเนี่ยฮะฉันไม่ใจอ่อนหรอกไปเร็ววิ่งซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
อะไรวิ่งไปเลย
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
แบบนี้สบายดีจังเลย ขอแซงไปก่อนนะทุกคน
ซ้ายขวาซ้าย
เลยมาเลย
เฮ้ยอยู่ไหนโนบิตะโนบิตะล่ะ ไหนไงเป็นไงไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
มันก็วิ่งไปเองไม่ได้ออกแรงสักหน่อยหรือนี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาแซงเราเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเหนื่อยจังอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้วิ่งได้เก่งมากโนบิตะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ทีนี้อ๋อ วันนี้แกวิ่งหลังท้ายนะ
อะไรกันนะแล้วโนบิตะล่ะ
อยู่นี่
ในเมื่อหลังท้ายก็เตรียมตัวรับโทษไปเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรกันแล้วเนี่ยฮะ
โอ๊ย
นี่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 
โอ๊ยขอโทษเจ็บโอ๊ยขอโทษโอ๊ยโอ๊ย
นี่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 
นี่
นายน่ะต้องไม่ลืมปิดสวิตช์ด้วยสิเข้าใจไหม
ฉันแกะที่ติดไว้กับใจแอนแล้วด้วยอ่ะ
เออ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 อะ
เอ้า ชิสกะนี่นะ นี่ชิสกะ
อ้าวแล้วไม่กลับไปทำการบ้านเหรอ
ชิสกะมาเล่นกันเถอะนะ
ฉันกำลังจะกลับไปทำการบ้านไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
ว่า การบ้านเหรอ เฮ้ยจริงสิ
นี่ทำอะไร
เปล่าอ่ะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
เอาไปเถอะ เอาละเราก็รีบกลับบ้านดีกว่า แล้วก็เปิดสมุดการบ้าน <laughs> ป่านนี้ชิสุกะคงถึงบ้านแล้วล่ะ เปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายเปิดประตูแล้วก็เข้าไปที่โต๊ะเอาสมุดการบ้านออกมาแล้วก็ตอนนี้แหละ <laughs> เปิดสวิตช์เลย อันนั่นไงมือขยับไปแล้วโอ้โหเขียนใหญ่เลยนะดูสิ
อะไรเนี่ย เล่นขี้โกงแบบนี้ไม่ดีนะนายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปไหน โอ้ย
<laughs> จริงด้วยห้องชิซุกะจังน่ะเขามีชั้นหนังสืออยู่แถวนั้นคงจะไปเอาหนังสือมาเปิดหาคำตอบ <laughs> แล้วนายว่าอย่างไงล่ะฮะ
ทั้งสองคนมากินขนมจ้า
ครับ ถ้ารีโมทเลียนแบบยังทำงานอยู่นายไปไหนเองก็ไม่ได้หรอก มัมก็ละนะ
นี่แหละกดปิดซะเลยนี่นะเอา
ปิดไม่ได้เหรออ๋อสงสัยจะเสียตอนที่ชนกันเมื่อกี้ละมั้ง
เสียงั้นเหรองั้นก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
แต่ก็ทำให้การบ้านเสร็จแล้วนี่นาดีแล้วละเอาละ อิ่มละ
กินจนหมดเลยเหรอ เฮ้ยจำเอาไว้เลยนะโดราเอมอน โอ้ยเสร็จสักที
สักทีนะ
เอาแล้วชิซุกะจะทำอะไรต่อแล้วเนี่ย โอ้โห บ้านของเราไม่เหมือนบ้านชิซุกะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ตายพอแล้วพอแล้วพอทีโอ้ยจะไปไหนอีกกันเนี่ย
โนบิตะพี่โนบิเอะอยู่ข้างบ้านมาหาน่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ๊ยตายแล้ว
โนบิตะ
ผมรู้แล้วผมกำลังจะอาบน้ำหยุดทีได้ไหมอย่า
เป็นอะไร นี่มันอะไรกันน่ะ
ทำอะไรนะโนบิตะต่อหน้าแขกเลยนะ
ขยับได้สักทีแล้วโอ้ย เอาทีนี้อะไรอีกล่ะ ดูแล้วรีโมทเขาไปติดที่ตัวหมาเขาแน่ๆเลย
อะไรนะ
เฮ้ยทำแบบนี้น่าเกลียดชะมัดเลย ใครก็ได้ช่วยฉันที
ไหนอ่ะ อ้าวทำอะไรอ่ะโนบิตะ
โดราเอมอนช่วยฉันทีสิ
ก็บอกแล้วไงเล่าว่าอย่าไปเอาไปเล่นซนไม่เข้าเรื่องอยากไม่เชื่อฉันเองนี่นะแบบเนี้ย